พึบอ่ามาเริ่มต่อเลยครับวันนี้จะเจออะไรบ้างเนาะ หันมาฮะ นี่มีมีคนมาหานี่ถ้าเป็นศาสตราจารย์ครูคุยแล้วก็ เออ ให้เขาเข้ามาได้เลยก็แล้วกันนะไม่ต้องให้เขารอ ตื่นมามืดอ้าวเวรกรรม ลีเลีย ลีเลียลีเลีย ศาสตราจารย์บอกว่า นี่ลีเลีย พาเทรนเนอร์ พาเทรนเนอร์หน้าใหม่ที่สุดยอดคนนั้นมาหาด้วยฉันก็เลยมาตามนายเออมามาทางนี้ อ่ะแม่จะให้เงินไว้นะ อย่าใช้เงินอย่างโง่ๆนะลูกนะ เออไม่ใช่อย่าไปซื้ออะไรอย่าไปซื้ออะไรที่ไม่มีประโยชน์นะลูกประมาณนั้นมากกว่านะครับแปลได้ชัวร์มาก โอ้ลูกแหมมีเพื่อนใหม่น่ารักเชียวนะลูกนะ แหม ลูกฉันนี่ไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะ เฮ้ยขอสวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าลีเลียนะคะยินดีที่รู้จักค่ะคุณแม่แม่เรียกแม่เลยเหรอเออ ภาคเติมตลอดภาคนรกมากเลยเนี่ย เนสก็น่ารัก แม่ชงครับแม่แบบ ยกนิ้วให้เลย แม่ แม่ของนายเนี่ยดีจังเลยเนอะดีสิ เออมาทำตามที่แม่บอกดีมากลีเลียเออคือคือคือว่าฉันจะพาไปที่แลบของศาสตราจารย์ก็แล้วกันนะ ตตตตามฉันมา นี่ไหนว่าแม่ฉันน่ารักไงอ่ะทำไมเธอแบบ อ่ะไปที่ ไม่ใช่ทางนั้น เออโทษโทษทีลีเลียเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดินตามไปนะ อ่ามูมูฮะ พอได้แล้วเคนทารอสใจเย็นๆสิเดี๋ยวนายก็ทำคนบาดเจ็บหรอก พอได้แล้วทอรอสใจเย็นๆสิเดี๋ยวนายก็ทำคนบา นี่ ทางไปแลบของศาสตราจารย์อ่ะมาได้แค่ทางนี้เท่านั้นนะ เออนายจะต้องผ่านหญ้าสูงไปอ่ะเขาบอกว่าเขากำลังศึกษาเรื่องท่าไม้ตายของโปเกมอนอยู่ หัวเราะอะไรกันครับงงมากเลยเออไม่เห็นจะมีอะไรก็นั่งหัวเราะกันพวกคุณนี่เส้นตื้นจริงเลย นี่ฉันไม่ใช่เทรนเนอร์นะฉันก็เลยจะใช้อ่ะ ยากันยากันเอ่อพ่นยากันโปเกมอนนะฮะ คอสมอกคอสมอกคือโปเกมอนที่หายากมากๆนะฮะมาจากที่ห่างไกล หัวเราะอะไรกันก็ไม่รู้พวกคุณเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะมีพลังแปลกๆสักอย่างอยู่ด้วยนะมันใช้พลังนั้นในการช่วยฉันไว้อะตอนที่ฉัน เอ่อเจอปัญหา อ๋อคอสมอกคือเจ้าเนบบี้ใช่ป่ะ อืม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  นี่ช่วยเก็บรักษาความลับนี้ไว้หน่อยได้ไหมเอออย่าบอกใครนะเกี่ยวกับเนบบี้แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นที่สะพานนั้นนะได้โปรด อืมคอสมอกคือเนบบี้ครับเอ่อคอสคอสมอกน่าจะมาจากคอสมอกน่าจะมาจากคำว่าคอสมอกกับคำว่า smog นะฮะ smog แปลว่าควันส่วนคอสมอสเนี่ยแปลว่าแบบ อวกาศอะไรอย่างเงี้ยคือควันอวกาศเนบบี้ก็คล้ายๆควันอวกาศนะฮะ ชื่อโปเกมอนคือคอสมอกนั่นเองชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนชื่อที่ลูเลียตั้งให้ก็คือ เอ่อ smoke น่าจะ smog มากกว่านะ smog น่าจะ smog นะ S M O G แปลเหมือนกันแหละแปลว่าควันเหมือนกันเฮ้ยไอ้นั่นมันชื่ออะไรโมชิวะ อิโนซึโนจิปะซึโนจิโมชิปะชื่อเรียกยากอะ แต่ตัวนี้ร่างสามเท่นะเห็นไหมคุณลิงอยากจะได้ เนบบี้ย่อมาจากเนบิวรา เออประมาณนั้นแหละมั้ง อ๋อสายพันธุ์มันคือเนบิวราโปเกมอนอ๋อ Smoke every day <laughs> คุณลิง เด็กๆดูเยอะเนาะ โอ้นี่อุ้ยภาพสวยมากเห็นไหมตอนมันดึงกลับไปอ่ะฟิว โอ้ เอาไปร้อยยี่สิบอ่ะฉันแพ้นายแล้วนี่แน่เงินแม่ให้มาจะไปกินขนมตอนกลางวันอยากกินโอริโอแพ้ battle อย่างเงี้ยฉันต้องให้เงินนายด้วยอย่างเงี้ยเข้าใจไหมก็ไม่มีตังค์ซื้อละไอ้หนูเงียบๆเลยนะฮะอย่ามาท้าสู้ทำไมล่ะเออแพ้ก็ต้องให้เงินคนอ่ะ ถ้าไม่เข้าใจก็อย่ามาท้าสู้กันเข้าใจไหมอาชิมาริของฉันเก่งนะเว้ยขอโทษนะพี่ครับ โอ้โหนี่ มีความหลังมีความหลังไอ้ตัวนี้มีความหลังไอ้ตัวนี้ เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย เอ้ยนายมีความหลังอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรอฮะ เออ คิดจะสู้ฉันได้เหรอธาตุน้ำเหมือนกันตีกันไม่เข้านะเว้ย เฮ้อาชิมาริฆ่ามันเลยเราจะไม่จับมันฆ่ามันเลยอาชิมาริ ได้เลยฮะ นี่แน่นี่แน่เลือดแดงไม่จับเว้ยไม่จับไม่จับ มันมี lucky egg หรือเปล่าควินเฮ้ย มีเหรอ วิงกูที่รักมาอยู่กับเราหน่อยนะแค่อยากได้ไอเทมบางอย่างจากนายเท่านั้นเองเงอ เฮ้ยเฮ้ยมันเผื่อมี Lucky Egg โอ้โหแม่ง จริงๆนะโคตรสบายถ้า Lucky Egg ตอนนี้นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันออกยาก วิน สามเปอร์เซ็นต์ ก็ออกมาแล้ว เดี๋ยวรู้กันเลยนะฮะพูดงี้เดี๋ยวจับมาแล้วมันจะไม่ถือเงินไง <laughs> เวลาคนดูผมเขาก็พูดอย่างนี้ถึงนั้นแหละ <laughs> มันจะดูถูกกันเกินไปเร็ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ออกเลยสักตัว สามเปอร์เซ็นต์ คือฟ้าผ่าว่าอันนั้น เก้าเปอร์เซ็นต์ level up พอดี นะฮะ Special Attack บวกสอง Attack บวกหนึ่ง เป็นเรื่องงามยามดีครับ ต้องการ Lucky Egg ไอเทมที่ใช้บวกเลเวลโปเกมอน และเรา level up พอดีในการจับโปเกมอนตัวนี้ คือจริงๆแล้วถ้ามันไม่ออกนี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วตอนนี้ อุ้ย You're beautiful You're beautiful ได้ Pretty Wing ฮะ สวยงามมากเลย เด็ดเด็ดไป เด็ดไป เด็ดแม่งให้หมดเลย Pretty Wing อะไร เด็ด จุดเด็ดแม่งให้หมดเลยมึงบินไม่ได้แน่กูเด็ดทิ้งแล้วก็ Wonder Trade ออก เป็น Lucky Egg ออกแค่เฟดิเปอร์ไม่ใช่หรอ อ้าว วิงกูไม่ออก เสียเวลาไปตีมทำไมวะ สองตัวเนี่ย Super Sonic เกลียดเทรนเนอร์แบบนี้มากเลยอะ อย่านะ อย่าก่อกวนเยอะ ตีก็ตีเลยนะรู้จักการต่อสู้เปล่า เฮ้ยใจใจเด้ ตีก็ตี ไม่ใช่มาแบบก่อกวนลดพลังโจมตีทำมึนหัวอะไรอย่างนี้ เออ มันใช่เหรอ มันใช่ไม่ใช่ไง นี่เจออย่างนี้ นี่เป็นไง เจอ เรียบร้อยฮะ สายป่วน ต้องใจใจเด้เฮ้ยภูมิภาคอโรล่าเว้ยคุณสี่ทุกอย่างเว้ยเออจะมาก่อกงก่อกวนเนยมันไม่ใช่อ่ะเพื่อน เออว่าแต่นี่รู้ไหมว่า แลบศาสตราจารย์ไปทางไหนฉันไม่บอกหรอกนายอ่ะมาว่าฉันก็ได้เดินหาเองก็ได้คิดว่าหายากนักหรอ เฮ้ยเฮ้ยใคร เฮ้ยหนู อ้าวอดสู้เลยครับเดินผ่านแล้ว อ่าจะเอาอยู่เอา จะไปเดินหาทำไมอยู่แค่นี้ ใครตบตีกันอยู่ฮะ โอ้เยี่ยมเลยอีวานโกเอาเลยเออ ใช้พลังทั้งหมดออกมาฉันพร้อมแล้วโอ้เอาอีกแล้วสินะศาสตราจารย์ นี่ในแลบของศาสตราจารย์เนี่ย เออเป็นอย่างนี้เสมอเลยนะ เออมีความแปลกประหลาดไม่เหมือนใคร เป็นผู้ช่วยมาสามเดือนแล้วใช่ไหม ฉันเองก็อยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์เหมือนกันนะ เขาไม่เคยหยุดเรียนที่จะวิจัยเกี่ยวกับท่าไม้ตายโปเกมอนเลยในแลบแห่งนี้ ดูเหมือนว่าจะต้อง ซ่อมเพดานอีกแล้วอ่ะทำที่นี่พังไปหมดเลยนะ อืมแล้วก็เสื้อผ้าขาดด้วยก็เลยแบบไม่ไม่ปะไม่อะไรทั้งนั้นซื้อใหม่เลยนะฮะซ้อมเยอะ ทำไมมัน ติดเลท เสื้อผ้าขาด อุ้ยอุ้ยน่ารักจัง เอ่อตัวนั้นชื่อ Stufful นะชื่อภาษาอังกฤษ รั้วบ้านยังพัง เฮ้ยเป็นเป็นแลบของศาสตราจารย์ที่เป็นแลบที่สวยที่สุดแล้วนะ ก่อนหน้านี้แลบ ก่อนๆนี่ไม่มีอควาเรียมข้างในหรอก เออถ้าไม่ตายของรับ ของของอีวานโกะเนี่ยมีสไตล์มากเลยเนี่ยแล้วฉันก็เออการวิจัยของฉันก็ก้าวไปขั้นหนึ่งแล้วนะขอดูโปรเด็กหน่อย เออนายคิดว่าที่นี่เป็นไงบ้างไม่เลวเลยใช่ไหม เออ เออฉันไม่ได้เรียกพวกเธอมาเพราะแบบนี้หรอก อ๋อ มีโปเกมอนอยู่ในโปเกเด็กของเราเรียกว่าโรตอมจริงเหรอ รู้จักโรตอมเนี่ยรู้จัก เดี๋ยวจะเรียก อธิบายให้ฟังโรตอมคือโปเกมอนที่เป็นเครื่องจักรนะใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็ มันสามารถที่จะเข้าไป สิงในเครื่องใช้ไฟฟ้าได้แล้วก็กลายเป็นฟอร์มเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นโปเกเด็กนะครับเป็นฟอร์มใหม่ของเจ้าโรตอมนั่นเอง นะออกมาแล้วนะครับ เออโทษทีนะโรตอมเออเซอร์ไพรส์อะไรสิ จะช่วย power up deck ของเราได้นะครับ เจ้าโรตอมที่ว่านี้ หายเข้าไปในศาสตราจารย์คูคุยเรียบร้อยแล้ว จุดๆๆๆนี่กลายเป็นโปเกเด็กออกมาเป็นโปเกเด็กที่บินได้ด้วยนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักเออ ฉันคือโรตอม อ๋อเห็นไหมว่าตอนนี้โรตอมสามารถคุยกับนายได้ด้วยนะ เออและดูเหมือนโรตอมจะชอบนายด้วย ว่าแต่มันจะช่วยได้เราได้ไงคะศาสตราจารย์ คือกวินเนี่ยเพิ่งมาถึงภูมิภาคอาโรล่าได้ไม่นานนะฉันก็เลยตัดสินใจที่จะให้ โปเกเด็กแบบพิเศษโรตอมเนี่ยเพื่อช่วยให้เขา เอ่อนำทาง navigate โอ้โหอย่างนี้ไม่มีวันหลงแน่นอนขอบคุณมากครับ กวิน the Navigator is come back ไม่มีวันหลงละ ได้แผนที่มาด้วย How นายรู้ไหมว่าฉันอ่ะเป็นนักผจญภัยที่ไม่เคยหลงเลย โอ้นั่น อ่าฮาวเดินไปแล้ว ไปเล่นกันครับ อ๋อข้างบนเป็นลอฟนะฮะเหมือนเป็นที่พักนะครับเออลีเลียอยู่ข้างบนนะครับ เอาละฝากโรตอมไว้กับนายด้วยนะกวินช่วยดูแลมันด้วยนะ โอ้โรตอมเด็กอย่างนั้นเหรอโอ้โหน่ารักจังเลยนะ เอาล่ะมีเรื่องสำคัญที่นายจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับบททดสอบแห่งเกาะนะกวิน บททดสอบแห่งเกาะเนี่ยคือโอกาสที่จะได้เป็น เป็นโอกาสที่จะให้นายได้เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด อ๋อได้ต่อสู้กับเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเกาะนะครับ เราจะได้รับการผจญภัยที่สุดยอดมากๆแน่ๆเอ่อมีเกาะสี่เกาะนะครับที่ทำให้เกิดภูมิภาคอาโรล่าแล้วแต่ละเกาะก็จะมีคาฮูน่า คอย คอยดูแลอยู่นะครับ อ๋อ เพื่อที่จะให้คาฮูน่ายอมรับในตัวเราเราจะต้องเคลียร์บททดสอบเจ็ดอย่างนะครับอืม นี่กวินลองไปพาพาอาชิมาริไปแล้วก็รับบททดสอบดูนะครับ เออฉันเนี่ยเป็นคนที่อุทิศตนให้กับการศึกษาท่าไม้ตายโปเกมอนนะฉันอยากให้นายเออออกไปเจอโปเกมอนใหม่ๆมากมายนะครับแล้วก็ไปรับบททดสอบแห่งเกาะในทุกๆทุกๆบททดสอบแห่งเกาะเนี่ยนายจะได้เครื่องราง มา เออเครื่องรางเครื่องราง นี่เครื่องรางน่ารักดีครับเดี๋ยวทำออกมาขายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ โปเกมอนมันอย่างเงี้ยแหละ เออมีของน่ารักน่ารักมาขายนะครับ นี่ฉันก็ได้จากปู่ของฉันเหมือนกันนะกวิน เอาเอาล่ะกวินนายเหมือนกันนะฮาว เออพร้อมจะไปแล้วใช่ไหมโอเคพร้อมแล้วครับ อ่า เยี่ยมมาก ตอนนี้เรารู้ basic ของการ battle แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เรากำลังจะไปบททดสอบกันนะ เราก็ถามฮาวว่าเป็นไงอะไรบ้างนะเขาโอ้จริงๆแล้วผมชอบเล่นกับโปเกมอน เท่านั้นเองนะครับ อืมอ๋อไม่ใช่จริงๆผมก็อยากฝึกด้วยนั่นแหละครับแก้เขินไปนะครับ บททดสอบแห่งเกาะนะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีที่คนในอาโลล่านะครับ เออเหมือนกับ เชื่อมต่อกับโลก มีความเหมือนกับสัมพันธ์กับโลก รอบๆตัวโดยการทำบททดสอบนี่เองนะครับ เออช่วยดูแลกวินด้วยนะลีเลียเออจนกว่า จนกว่าเขาจะชินกับโลตอมเนี่ยยังไงก็พาเขาไป นำทางให้ก่อนก็แล้วกัน คือแบบ ไม่มีไม่มีวันหลงแล้วแหละมีลีเลียด้วยมีโลตอมแผนที่ ถ้าหากอยากให้ช่วยอะไรแล้วก็อันนี้อ่านของโลตอมข้างล่างนะครับอ่านไม่ทันเลยครับ โอเค ต้องไปตรงไหนวะ ไปไหนอ่ะ เอาจริงไปไหนเนี่ยอ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นอ๋อข้างล่าง นะโลตอมบอกโลตอมมีธงสีแดงให้บอกให้เดินไปตรงโน้น อย่างนี้สบายแล้ว คือไม่มีวันหลงแน่นอนคือภาคนี้แบบ แน่นอนอ่ะแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ นี่ไหนยิงจิ้ว ตายทันที ระบาดหางทำไมลูก รถ defense โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเราเร็วกว่าเราเร็วกว่าลัตต้าแล้ว yes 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 ดีใจอะไรขนาดนั้นวะเรา โอเคตัด part อีกตัด part อีก นะฮะ